นกตัวหนึ่งซึ่งบินจากเขาภูพาน ดินแดนอีสาน ที่นรังที่เคยนอน นกน้อยล่องลอยพบหินเฮียนอน จากดงป่าดอนจากคอนที่เคยอาศัย นกตัวนี้ ชื่อว่าแพรวธิดา จากพ่อแม่มา สู่เมืองแสงสีวิไล ฝ่าฟันด้วยหวังอันยิ่งใหญ่ ให้แฟนหญิงชายรับไว้ในใจ สักคน ฝากเสียงถ้อยสำเนียงนี้ให้ ฟังไม่สดใส ให้เราสนอขาดมอน จงคิดเสียว่าแพรวคือลูกหลานอีกคน สาวนาจนจน จากเมืองอุดรธานี ให้ความสงสารและเมตตาปราณี อย่าเพิ่งมานี้ ให้เววาวอนแฟนจ้า หันมาฟังเสียงแผ่วก่อน อย่าเพิ่งตะรอนจนลืมชื่อแพรวธิดา แพรวธิดากล่าวสวัสดีพี่น้องสุภุสุคนค่ะ ฝากเสียงถ้อยสำเนียงนี้ให้ ฟังไม่สดใส ไพเราะสนอขาดมน จงคิดเสียว่าแพรวคือลูกหลานอีกคน สาวนาจนจน จากเมืองอุดรธานี ให้ความสงสารและเมตตาปราณี อย่าเพิ่งมานี้ ให้เววาวอนแฟนจ้า มาฟังเสีย งแถวก่อน อย่าเพิ่งตัดร้อนจะลืมชื่อแพรวธิดา ขอบคุณค่ะ ไปต่อด้วยผลงานเพลง ขอเพียงแค่สงสาร เยอะเยอะ ขอบคุณครับ อายฮักบ่ได้ ขออย่าฝืนใจเลยนะ รู้ดีว่ามีสมภา วาสนาไม่พอเป็นคู่ เพียงได้รู้จัก ก็นับว่าบุญอุ้มชู น้องมาไม่ทันของครู รู้อยู่แก่ใจเสมอ น้องหูโตดี ว่าเป็นผู้มาทีหลัง รู้ดีว่าคงเลื่อนลางสิ่งที่หวังถ้าของกา ได้มาพบอายเมื่อสายกันใจพะเยอ มีเพียงสายตาชะเง้อ ยามเจออายควงแฟนมา น้องคงผิดเองที่ปล่อยหัวใจถลำ รู้ถ้ารู้ยังทำผลกรรมจึงทำวิญญาณ ไปรักคนที่ เขามีเจ้าของนานมา จุดจบก็คือน้ำตา รู้ค่าของกรรมทำไว้ อายหักบ่ได้ ไม่ว่าอะไรรองหน้า หาวานแค่เพียงแววตาส่งมาหาด้วยความเห็นใจ ไม่รับเป็นคู่ ไม่ขอรบกวนมากมายไม่รักไม่ว่าอะไร ขอเพียงสงสารก็พอ สวัสดีสาวยุ้ยด้วยนะคะ สวัสดีพี่ขวัญด้วยค่ะ ขอบคุณมาลัยจากแม่อ้อหนองบัวซอด้วยนะคะ เฮ้ย อายฮักบ่ได้ ไม่ว่าอะไรหรอกนะ ขอวอนแค่เพียงแววตา ส่งมาหาในความเห็นใจ ไม่รับเป็นคง ไม่ขอรบกวนมากมายไม่รัก ไม่ว่าอะไร ขอเพียงสงสารก็พอ เฮ้ย ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขันว่าบอกกระตบบ่ตบให้เนาะ แม่แตงก็ได้ถ่ายตะคลิปอยู่หันละตบมือให้ลูกได้เป็นหยัง ขอบคุณค่ะก่อนอื่นแพทย์ธิดาหมอลำเสวีหกนพงศกรขอกราบสวัสดีพี่น้องอยู่ทางไลฟ์สดสปุสคน นะคะเอา พิธีกรไปใส่คือบอกมา support หนูนะพี่ อ้าว
บ่มีพิธีกรดอก มีแต่สม โอที่เอเนจียังเกาะ
นกแม่มึงสายกูเหี่ยว
ดิ้ง
แม่นยังอีกไอ้
อายพอมึงบ่ เอิญแม่มึงจะเขียวว่องก็มองบ่
มือขึ้นก็เป็นอ้ายหนูอยู่เนาะมื่อนี้จังจะเป็นแม่บ่ให้
เอา
มึงโพด
เอื้อนแม่เตี่ย
ได้ยินข่าวว่ามึงโพดด่ากูสิ
บ่ได้โพดดารู้สึกว่าเป็นห่วงว่าเอกวิทยาศักดิ์เป็นจังไดเนาะเมื่อคืนคือเป็น จังสั้นสะดอกเป็นห่วง
กูว่ายางตกท้องหน้าก็จังอีไก่กันแล้วกันละ
หยุดหัวปากไม่ต้องเอาเรื่องนี้มาเบาเลย
แพง
ต้องเป็นห่วงคนอีหลีได้เมื่อคืนไหม
แพลว
แฟนๆขา
ไม่หยังละบะนี่
ค่ะ
เป้าไม่คิดจะเหนื่อย
เออ
โอ้ย
เป้าอยากนำเสนอ
เออ
กินเหล้ายังไงแม่เมา
เอากินหยังบะนี่
สมโอทีเอเนจีดิ้ง
โอ้ย
โอทีเอ็นจีดิง
แม่นค่ะ
โอทีเอ็นจีดิงครับผม
อีหยังอีก
เอาเครื่องดื่ม OT Energy Drink
ปุ๋ยลุงอรุณเป้าก็กินค่ะ
โอ้
เอา
ย โอ้ยสมพ่อหนามึงจะไปสิเนาะ
เอาจังสิ เห็นบ่ผีปะ ไก่ไก่ถอยแม่ไก่ มึงเห็นบ่
มันยังอีก
เอาสู
มิตรผี
ให้วัด
อ้าว
อ้าวสิไก่ไปซ้ายอย่ามาผี
ยังไป เร็ว
โอ้ย โอ้ย
แล้วมันยังไปหาแม่มันยังบัดนี้
ลังรวยรวยไปนอสัว
ไอ้ก่อนเอื้อนสิเขา เรื่องตลกอีหยังกับสร้างหนูก็ถามไอ้เนี่ย
เอาปะเข้าไปน้ำเขาสร้างมันเลย
จ้า
อ้าว
อ้าวไม่ยังไปโอ้ยจงอางกับผ้าเด็กลอยยางได้สัว บักไก่เข้ามาผ้าแพ้วที่ด่านี้ให้ส้มเออ
ไม่ใช่จง จง จง เมีย
ไม่อย่างแม่พอมึงตี
เอา
เอิ้นเย่เอิ้นพี่มันจะตายตี
เดี๋ยวแม่ ก็หนูสิบเข้าไปเนี่ยหนูก็ถามแน่จากยาง
เออ
เสียงวิหกกับมีสวนสัตว์อยู่เตี่ย
ว้าย
ว้าย
ป้า
ปะ
อันนี้นางเอกก็นี่ถือว่าเป็นนางเอกได้หลวงใจฉันได้ให้อภัย
บ่แมนสวนสัตว์อีหยังดอกแต่ว่ามีแต่คนน่ารักคือจังหมาตะปุตามิจังสีแม่แม่
อุ้ยตีอุ้ยน่ารักจังเลย
เอ้ยหามึง
ค่ะ
กีฬา
เขาบ้ามึง
ค่ะ
เพี้ยวที่ดาสมาเป็นตาหักสมาผู้จบผู้งามเท อันนี้ให้แม่ซะเปียงแม่บาเนาะ
อีหลีบ่แม่ โอ้ย อันนี้หนูให้แม่ได้อยู่หนูให้แม่ได้อยู่เด้
จ้า
แต่ว่าหนูขอหงลังหนึ่ง
ว้าย
อันบ่เงินหยังดอกค่าบ่เงินหยังดอกค่า
เอาไป
บ่เงิดหยังคะ
สมัยใส่สูทเขียวคือเขาหน้าปีแท้
ใส่สูทเขียวเงาเงาปันเข่าถือปุ๋ยมรกตตาลุงอรุณนโรด
คือบ่ ค่ะ
ก็จังมาล่ะเป็นอีหยังน่ะค่ะโฆษณาให้เพิ่นแหน่
เอาไก่นางเอกเขาไปสักก้อนเนี่ยสู่เพิ่นจะไปเปลี่ยน
บ่ให้นางเอกไปโฆษณาบ่ได้ว่าให้เจ้าได้โฆษณาค่ะ
ตีเออโอ้ยดีต่อให้นางถือโอกาสให้นางเอกโฆษณาไปเลยนะคะ
โฆษณาอีหยังคะ
นั่นดี
ปุ๋ยลุงอรุณอดีตหนูหัวนี่เพราะว่าปุ๋ยลุงอรุณเนี้ยก็คือหนูใส่สุดมานี่สีเขียวคือแบบ
ค่ะ
มาโฆษณา ปุ๋ยลุงอรุณโอ้ย
เออปุ๋ย
ยังบ่ได้เตรียม
เฮ้ย
ปุ๋ย
กันเนี่ย
เขาไม่ได้เขาไม่ได้เอิ้นมาโฆษณา
ลุงอรุณกินแล้วอร่อยนะคะ
ปุ๋ยลูกอรุณมันกินไม่ได้ค่ะน้องเอกค่ะ
เขาเอิ้น
น้องเอกมาจะแม่มึงใส่อีกแม่
เอามายังอีกบ่เนี่ยอีปอบ
กูจะฉีกปากเลยเอกมาจะแม่มึงใส่
ไผสั่น
ไอ้กูเอิญจังไหนสั่น
น้องตุนน้องตุน
ตีว่ามันแอนว่ามันแอนมันแมนตี
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
โอ้มันนี่เป็นน้อง
แม่คะ
เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นก่อนไก่ขอเอานางเอกขอไปเมียนก่อนเดี๋ยวบอกให้พี่พาออกมาดิ
อันเขียวเพิ่นใส่นี่ว่ามันเขียวลุงอรุณเด้อค่ะ
เดี๋ยวยัง
เขียวยังคะ
เขียวเซโรเลตพุ่นแม่ค่ะ
เซโลเลตผู้ใดมักกินเหล้า ผู้ใดมัก